สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะหลังจากที่ขึ้นจากเกี่ยวข้าวเขาก็สิมาแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องนี่หน่อไม้ป้าข่อยไปหาเนาะเขาสิมาเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้กินเที่ยงมื้อนี้ค่ะบ่มีหยังกินดอกเพราะว่าอยู่หน้าโคกเนาะบ่ค่อยมีหยังกิน ปูปลาก็ยังบ่ใหญ่พี่น้องมันก็ขี้รักแหน่และน้ำลายเนาะมันก็หาบ่ได้มื้อนี้เขาสิมาปอกหน่อไม้เนาะปอกในระดับหนึ่งนั่นแหละเป็นหน่อไม้บงเนาะพี่น้องตอนนี้ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ลมแห้งแห้งเนาะ แนงหน่อไม้บงนี่แหละ จะมาแกงนี่มื้อนี้ก็สิลงมือเองเนาะ ลงมือเองเลย ลมขนาดเลยได้พี่น้องเอ้ย ปอกหน่อไม้ คันอยู่หน้าอยู่หน้าวังที พ่อกับแม่เขานอนหาอันนั้น น้องไม้ไหลเนาะอยู่ผู้ อยู่นี่สิมีแต่น้องไม้บง น้องไม้บงก็บ่ได้อยู่แถวนี้ดอกอยู่บงอื่น นี่พี่น้องน้องไม้ แหนงมันน้อยๆแน่นๆนั่นแหละ มันใกล้สีห่วงแล้วเนาะ มันใกล้สีเบิดแล้วหน่อไม้ก็ได้ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาอยู่แล้วบ่มีแนวกินแกงหน่อไม้หัวมันไปใส่แล้วพี่น้องเอ้ย พอได้ดำรงชีวิตไปเมื่อเมื่อวันวันๆ กินเพื่ออยู่รอดเนาะ ถามว่าหมักบอกก็บ่ได้หมักไปได้แล <laughs> แต่ก็ กินไปสั่นแหละมันก็แซ่บอยู่ได้ล่ะ เดี๋ยวเราขอปอกไม้ก่อนเนาะ อันนี้เราก็ปอกหน่อไม้เป็นทีบร้อยเนาะเราสิทำการต้มก่อนเนาะพี่น้อง ปิดพาไว้ก่อนพาหม้อก็ได้
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้เราก็ตำข้าวเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้ สากกับขกนี่กะ อะโก้ยสากน้อยจะแท้นี่
ขกใหม่
ขกกับขกไม้ ขกตีนเกียนอันอันเกียนตะกี้นี่
อ่าอันนี้
ตำพริก
โบราณคัก
อืม
สังเกตเบิ่งสาก
สากก็ได้จะไปเก็บไม้จะไม่
ยาวอีหลีสากนี่ป๊อดตะ เต็มกำเลยหมอนี่
ยาวพลาดไหม
จับอหลีหลอ
ตำมันบ่ค่อยแหลกถิ่มมันนะ
อันแรกเลย อันนี้สิเป็นผักขะแยงเนาะ
แยง ไว้ใส่แกงหน่อไม้แต่บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้หมอหน่อไม้
หม้อหน่อไม้เขาเดือดเลย
โอ้เถียงนาดังไฟอยู่ข้างบน สะดวกสบายอยู่เสียงลมก็โอ้ยแฮงขนาดพี่น้อง
สบายอยู่ได้ แม่ลูกโอ้ กะ เดือดเลยเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าจืดหรือบ่ หิวข้าวแล้วได้มันที่บ่ายเลย เบิ่งซิมมันก่อน ตอนนี้เขาก็ยินน้ำต้มเป็นทิบร้อยเนาะพี่น้องอันนี้คือกระดูกงัวเด้อ
เออ
เขาจะมาปรุงเครื่อง
หน่วยทำไมมันก็น้องเห็นแต่บ้องมัน
ใส่น้ำยะนางกับข้าวเบือลงไปก่อน ข้าวเบือก็ไล่ลายดอก พอบ่เนาะน้ำนี่ ใส่อีกจังน้อยก็ได้ปะ
อืม บ่ชดบ่แซ่บ แกงทำไมเนี่ยกูบ่ได้บ่ได้ชดกูบ่ได้
ใส่ น้ำยะนางลงไปเรียบร้อย พอแล้วเนาะเฮ้ย
มันวันที่แกงทำไมเห็น คือ
ตอนนี้แกงหน่อไม้หม้อแกงหน่อไม้เขากำลังเริ่มสิเดือดแล้วเนาะจะหน่อยเขาก็สิเอาแป้งนัวเอา เกลือเอาปลาแดกใส่เนาะพี่น้อง ให้มันเดือดอีกก่อนจักหน่อย ตอนนี้มันก็เดือดแล้วเนาะเขาก็จะใส่แป้งนัวพี่น้องเลย ใส่แป้งนัวใส่เกลือดิ ใส่แป้งนัวแล้วเขาก็จะมาใส่ ปลาร้า อืมตำบักหุ่งเลยเนาะ
อืม คือตำหงเนาะลูก
อืม
แสดงไม่ถึงถามค่ะ
ตอนนี้เขาก็ปรุงแล้วไปทิบร้อยใส่ผักขะแยงลงไปพี่น้องเอ้ยผักขะแยงก็ไล่ไล่กิโล ช่างโต ทั้งหน้าครัวไก่บ่ แล่นเอิกเอิก เฮานี่ กินลาบนี่ลาบน้องไม้ หอมแล้วบัดนี้ หอมแล้ว ป่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ เด้อพี่น้องแกงน้ำมันกัน
มาพี่น้อง ข้าวนำกันบัดนี้
แกมาสบายปะ
อืม
มีอย่างเดียว แกงหน่อไม้
ได้เคย น้ำทีละลาย
แล้วผมแล้วก็ไม่
มีบนทำมันอะไรเดียว
นะ
มีบนทำนี้มันอะไรเดียว โอ้บ่แม่นกินเนาะ เอา
นั่งนั่งกินอันนี้เขา ไปกินอันนี้ปะ กินอะไรสัก
เนาะ
ไปบ้านคอยเขาให้กินนะ
นั่งกระหม่อมอยู่วะ
อืมเขามาอย่างก็มาเขาก็มากิน
ผู้ชายเหรอบ่
อืม
อืม
คนขายนะมั้ง เขามาอย่างก็มากิน
เออ
ว่าตั้งหัวเข้า ก็สมัครรถ
อืมอืม อืม มามีบวบเนาะผ่านลง คิวคุมผักกัน
ก็คือไง
เขาเรียกว่าว่า
เราคือ
น้องแพรวบรรทม
ไม่แซ่บแข็งมันมัน นี่นะเบอร์บุคคลเนาะ
อืม หลายอยู่นะ
ทำมันนาแกงคือ
นั่นก็ใช้ได้สามารถ
ทำมันนาแกงคือไม่อือเออเลยอือ กินตอนไม่มันชดแกงเบอร์ ถ้าอ้วนมาหาเราคือ เออ มาใต้แล้วเนาะจะไปจัก
ใช้
มา
บ้านใด
ต้องเลยมังนำ เนี่ยมักกระดอง ตักลงไป
น้องดำนาเลยน้องคน
ก็ต้อง
เออ ลองกระตายลองกระตายเนาะ
มาดำนาหรอวะ
ถ้าจ่ายคนใดเข้าไปว่าเขาว่า เข้ากล้องเข้ากล้อง
แม่มาเลยจ้ะ
บ้านตะก้อยได้ มันตายต้องทำที่เรื่องลำหนานี่บ่
แม่แล้วก็ตายไม่เท่าแล้วก็ตาย น้องแล้วก็ตาย สักจักโมงเลยเป็นบ่ายโมงหรอบอก
มันกระดอมเนาะผมขึ้นลงปะ
กระดอมคมคือแสบ
นี่คมอยู่ไม่
คมเหรอ มันยังจุดเนาะ มันไม่ไหลไม่ได้เพิ่งชุมเลยนะ บุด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 
อีเพนทีเนี่ยเพิ่นมาจากกรุงเทพไปเนาะ
ไม่เข้าเนาะ
เพิ่นอยากแกงหน่อไม้ <laughs> พ่อแกงหน่อไม้ไหล
แข่งคือแล้วเนาะ
เดี๋ยวขับเนาะโอ้ หอมกันค่ะ ออกมากระปุกกินกันว่า
เขาแข่งจืดเขา เป็นเรื่องแข่งจืด
เขาอะทำนี่ละแซ่บ กินอะไรมาแซ่บโอ้โห
เฮ้ยคน
มันพินแกงก็ค่ะ จับกระปูจับไปทางขึ้นบอก
ขอบคุณแซ่บเลย
บอกหอยเพน ให้อุตัวอยู่ คนมาเข้ามาแล้วก็จูบโอ้โห ห้องหักเป็นแกง
กระปูเน่าให้แซ่บเลย
อืมจะก็เห็นกระปูหนังแถวบ้านมันค่อยเป็นว่าจะค่อยแก้มาฮะ
ตุ้ม ตุ้มนั่น
อืม ไทยเดแกกระปูหนังวันกูเห็นอยู่ดอกเพน ลูกเฒ่าจะมาใช้ใช้บ่ <laughs> เฒ่าตะเบิด เนี่ยอาหารไทยดูตรวจมาบ้าน ไม่ใช่กบ
ต้มออก
กบ
ต้มจานนี่นะ
เออ
ถึกมันหรอก
จักแล้ว เอาไว้ใช่
อืมเอาผักชีเอากระปูใส่
ทำไปซื้อน้องเฮ้
อืม
เขาย่องปอกปอกลองใช้ ข้าวก็บุกหาใส่ใส่
นี่ตัวต้ม
ก็ได้ทำนั้นแล้ว อะไรใส่หมด
แล้วก็มาเข้าครับ เดี๋ยวนั่นอย่าง มันเข้าเจอ
อ้าว
เจ้า
เมืองก็จะไล่เลย กูจะทำอะไร แถวนู้นทำสักกระเด็นจะขุด
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำหรับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดี